เป็นไงบ้างครับทนายตอนนี้ ได้เลยครับ มันอยู่หน้าหาดตาหวาน เฮ้ย มันอยู่หน้าหาดตาหวานไปเลยไปที
줄을 서세요. 밀지 마세요.
อ้าวท่านท่านด้วยนะเคยอยู่ในเกม Roblox เคยอยู่ใน map Round Six เองนะฮะก็คือ Squid Game นั่นแหละได้แรงบันดาลใจมาจาก Squid Game ชื่อว่า Round Six นั่นเองนะ ไปหาดูกันทุกวันเลย คือไม่เล่นเกม แบบนี้ทำดีนะผมยังไม่เคยเล่นเลยผมเห็นมันผ่านละ Round Six ชื่อว่า Round Six เชื่อเลยมันเป็นอย่างนี้มันต้องมีฉากยิงปืนแน่เลย ซีซั่นสองอะ ลองไปแถวนี้ กูเดินมั่วแล้ว เออโอเค ยิ้มหน่อย
사진 촬영이 완료되었습니다. 다음 게임은 십오 분 후에 시작됩니다.
ยิ้มแล้วครับยิ้มแล้วครับ เอ๊ะเฮ้ยหมายเลขสามสี่ห้า
지금 게임이 시작됩니다.
เกม จะเริ่มแล้ว ต้องไปก่อน เช็ด เอาว่ะ ทำดีว่ะ เมื่อกี้ผมเดินไปเมื่อกี้นะ แล้วใครมันยืนหมุนอยู่ไหมล่ะ โอเคเกมที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะฮะหรือเกม
무궁 화 꽃이 피었습니다에 오신 것을 환영합니다. 반대편에 도착하지 못하면 탈락입니다.
ติดเลือสิทธิ์ไหมวะ ไม่น่าติดหรอกมั้ง มาวะ เกมอุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเกมแรก red light green light ไฟแดงเราต้องหยุดไฟเขียวเราจะเดินได้ เอาเนี่ยเออดีแล้ว แบบนี้เหมือนจะเล่นในคอมแล้วมีเมาส์ มีทรายใส่ หยิบทรายแล้วปาใส่เพื่อนได้ว่ะ มีท่าเต้น เวล เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ มี Fly to the Moon เลย มีเพลง Fly to the Moon ด้วย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ วิ่งวิ่งวิ่ง Fly to the Moon มันมันมันเป็นคนเบียวเลยเหรอ แต่กูปรับแปลไทยอยู่อะ อันนี้อะไรหมายเลขหนึ่ง จะมีใครหมายเลขสี่ห้าหกไหมวะ กูงงเลย กูไม่มีคัสซีนเลยถึงเวลาดีกว่า เมื่อกี้มันมีเลือดใครแปะหน้าผมด้วยทุกคน โอ้คนเดินตาย แล้วคนฟังดีๆมันจะมีเพลงไฟทูเดอะมูนด้วยนะ เลือดใครมันแปะตัวกูเนี่ย เลือดใครติดเสื้อกูวะ เฮ้ยผมอยู่ตรงนั้น เลือดใครติดเสื้อกู คลิปกูติดเหลืองเอง กูเหนื่อย เหนื่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อย เหนื่อยเป็นด้วยเกมนี้ มีเลือดแปะตัวผมด้วยโอ้ย มีเลือดเสื้อเปื้อนเลือดด้วยทุกคน เกี่ยวเขาเส้นชัยเลยแม่ง อ้าวอ้าวอ้าวรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เออเขาเต้นเหมือนกัน เออ อันเนี้ย อันนี้ทานอนนี่หว่า ตอนเนี้ย เอ้ยผู้หญิงรีบเอาเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าเวลาเหลือแค่ยี่สิบวิ เพราะผมไม่ต้องใส่เพลง ตายด้วย ใครไปเยี่ยวผม จบแล้วอุ้ยมีเลือดด้วย มีน้ำแดงเนี่ยฮะ คลิปก็ติดเหลืองเนี่ยเกมแรกก็ปาไปห้านาทีแล้วเหรอวะ เล่นเกมมันเลวร้าย
게임이 시작됩니다.
เกมจบแล้ว ข้างบนมีการปิดด้วย แต่ไม่ทำดีนะถ้าเปิดกราฟิกสูงน่าจะสวยเลยแหละ เพราะว่าผมไม่ต้องวิ่งจะดีกว่าถ้าผมวิ่งพลัง stamina มันน่าจะอยู่ stamina ผมไม่เห็นมันอยู่ไหนอะเหลือสิบเก้าคนเองเหรอ เจ็ดคนที่ถูกกำจัด ผมมองไม่เห็นนะมันสว่างเกินอะ มันไม่มีเส้นแบบ เล่นเล่นไม่เล่นกับเล่นเดี๋ยว
휴식 시간이 주어집니다.
เกมที่สองวันที่สอง
사용하세요.
อ้าวไม่มีโหวตเหรอ ไม่โหวตนี่โหวตหรอว่าจะเล่นต่อหรือไม่เล่น เนี่ยทุกคน มันมีน้ำแดงติดเสื้อผมด้วย สงสัยเป็นคนตายข้างหลังผมเรียนภาษา คนก็โดนกัน มีโหวตไหมอ่ะ
달고나 게임에 오신 것을 환영합니다.
ไม่มีฮะ แต่มีแกะน้ำตาล
정확한 모양을 조각하지 않으면 탈락입니다.
ไว้ได้ง่ายๆหน่อยเถอะ มีดอกไม้นะ รอบๆผมได้อะไรอ่ะ ใช่ผมรู้แล้วครับแกะน้ำตาล หน้าเราเรา ร้อนหน้าร้อนมากเลยอะ เสื้อแบบในแบบนี้มันเป็นแบบ ที ดี อืม ได้เป็นไรอ่ะ การเปิดแล้ว ใครรับสามเหลี่ยมเป็นลัคกี้ <laughs> ใครเลือกสามเหลี่ยมเนี่ยคือโชคดีค่ะ ใครได้สามเหลี่ยมคือโชคดีแต่กูจะได้อะไรอ่ะ คือเดอะไลท์ กูได้วงกลม มีการอย่างนี้ด้วย เหมือนในเรื่องจริงเลย ผมจริงว่ะ ลาวซิกนะ เฮ้ยทำไมมันไม่มีมันไม่คิดสีเขียววะเออ โอเค ต้องขีดไปมาอย่างเงี้ยเหมือนในชีวิตจริงเลย เรียวไลท์ โรบอก แบบนี้มันเอาคนญี่ปุ่นมาพากย์จริงๆนะดูทรงแบบนี้น่าทำคนญี่ปุ่นแน่ อุ้ย ตายแล้ว ไม่ตลกนะ ขอลากไปก่อนเลยก็ได้ ก็มาเก็บทีละ เสร็จยัง เดี๋ยวเข้า เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วไงหรอ ถ้าเสร็จแล้วต้องทำไงต่อ อ๋อเสร็จแล้วคือให้นั่งรอแบบนี้เลยเหรอ อ๋อคนเสร็จแล้วคือเขาจะแบบ ติด ติดไง <laughs> โอเคงั้นตัดไปตอนจบเลยแล้วกัน โอเคครับ โอ้ คลิปติดเหลืองแน่ จบแล้วครับ ผมผ่าน เย่ในวงกลมโชคดี โดนไปสี่คน ต้องใส่ได้รูปลม ว่าแล้วได้รูปลมแน่เลยที่ไม่ผ่าน แล้วก็รูปสามเหลี่ยมแบบนั่นแหละ เรารู้นั่นสิ เหมือนซีซั่นสองอะแบบที่มันเป็นเนี่ย
휴식 시간이 주어집니다.
วันที่สาม
현명 하게 사용하세요.
อ๋อ เย้ อย่าเป็นเกมฆ่ากันนะไม่เอานะวิ่งหนีนะ มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มีคนเหลือสิบห้าคนเราเตียงออกเลยนะ ไม่มีการโหวตว่าจะเล่นเล่นต่อเล่นต่อหรอ
유리다리에 오신 것을 환영합니다. 신중히
อืมสะพานกระจก
떨어지 면 탈락입니다.
ชักเยอะไม่มีหรอวะ อืม อย่างนี้เลยเหรอ พานกระจกครับ เอาแล้ว ที่เราเดินนี้ด้วยอ่ะกูเดิน วิ่งอ่ะ ก็เดินดิ สะพานกระจก แล้วผมจะได้คนท้ายๆนะ คนเดินมาอยู่ตรงนี้คนเดียว แล้วทำไมเด็กเพื่อน คนท้ายๆมั้งเดี๋ยวมันแบบ เอาจริง ใครจะไปก็ไปไม่ไป โอ้โอเค ปึ๊บ ตายวะ ต้องมาต่อเฮล ปึ๊บ เอ้าไอ้เหี้ยกระโดดไม่ถึง เหี้ยกูกระโดดไม่ถึงแสงมันไม่ชัด กวยเอ้ยเกิดใหม่ได้สองครั้ง เกิดได้ไหมอีกรอบหนึ่ง คุณสามารถพูดชีได้อีกสองครั้ง ฮะ บอกสองครั้งแล้วทำไมกูถูก เล่นเหลือเก้าคนแล้วครับ มีอย่างนี้ด้วยโอ้ เกิดใหม่ได้ไหม โอ้มีเลือดด้วย มีดูอะ ไอ้นี่มันดูออกเนี่ย หลายคน โอ้เชสาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนที่นี้ครับบ๊ายบาย